สนับสนุนโดยแม็กบลูเบรกใบอ่อนทุเรียน หยุดดอกร่วง หยุดลูกร่วง ฉีดปุ๊บ หยุดปั๊บ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้
สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับรายการแม็กซาโก้นะครับ ในขณะช่วงนี้นะครับ สภาวะของทุเรียนเนี่ย ประสบปัญหาในเรื่องของ ลูกร่วงดอกร่วงนะครับซึ่งวันนี้นะครับมีผู้เชี่ยวชาญนะครับก็คือได้แก่พี่แดงแม็กซาโก้เรานะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของทุเรียนนะครับโดยเฉพาะการทำทุเรียนให้ประสบความสำเร็จนะครับโดยการใช้ผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้เรานะครับวันนี้ต้องเรียนถามพี่แดงนะครับว่า ถ้าในส่วนของดอกร่วงลูกร่วงเนี่ยครับ เรามีวิธีการแก้ไขอย่างไรครับพี่
ก็ขอชี้แจงอย่างนี้นะครับ ปีนี้อุปสรรคเนี่ยค่อนข้างเยอะ ด้วยเหตุผลเนี่ย อากาศมีการเปลี่ยนแปลง มากมายมหาศาลทั้งลม ทั้งฝน ทั้งแล้งนะครับ แล้วก็ มีทั้ง ช่วงหนาวเข้ามา
ใช่ครับ
ปะปนกันภายในอาทิตย์เดียวกัน
ครับ
นะครับ ต้นไม้เนี่ย เกิดเขาเรียกว่าเกิดการปรับตัวไม่ทัน
ครับ
นะครับ แต่วิธีการปรับตัวของเราส่วนใหญ่เราก็ใช้แซงคิว
ใช่ครับ
ใช้M2 ในการปรับตัวในการฉีดเพื่อให้ต้นพืชปรับตัวทัน
ครับ ครับผม
แต่ทีนี้ต้นพืชเนี่ยปรับตัวไม่ทัน
ครับผม
ในเมื่อปรับตัวไม่ทันเนี่ย ก็ทำให้เกิดกระบวนการล่าช้าในการออกดอก
ครับผม
นะครับ กระบวนการเหล่านี้เรียกว่ากระบวนการ relation กระบวนการ ล่าช้าในการออกดอกยังไม่พอ ดอกยัง งงงวยว่าจะเอายังไง บางทีก็ออกมาก็ดอกออกมาก็กลายเป็นใบ
ครับ
ชาวบ้านก็สับสนแล้วฉันจะให้น้ำดีไหม ให้น้ำเยอะไหม ให้น้ำน้อยไหม ให้น้ำน้อยดอกก็ฟอ
ครับ
ให้น้ำเยอะก็กลายเป็นใบ
ครับ
ทีนี้เกษตรกรเองก็งงว่า เอ๊ะแล้วจะยังไงดีวะ
ใช่ครับ
นะครับ แต่ว่าช่วงวิกฤตตรงนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว ณ วันนี้ ก็คือเดือนนี้เดือนมกราปลายเดือนแล้ว ปรากฏว่าดอกก็ออกกัน 80-90% แล้ว
ครับ
แต่ปัญหาในการออกดอกครั้งนี้เนี่ย พอออกดอกมาเสร็จปรากฏว่า ดอกร่วง
ใช่ครับ
บางทีก็ใบอ่อนก็ไม่แตก นะครับ แต่ว่าดอกร่วง ติดลูก ลูกก็ร่วง เหลือแต่ก้าน
ครับ ครับ
ติดดอก ดอกก็ร่วง เหลือแต่ก้านเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ นี่แหละครับนี่คือปัญหาเลยครับที่
อันนี้คือปัญหาที่
ชาวสวนมาประสบ
ชาวสวนทุเรียนภาคตะวันออกเจอปัญหา
ครับ
นะครับ แต่สวนที่ใช้ยาของแม็กซาโกเองไม่น่าเป็นห่วงเลย
ใช่ครับ
ติดดอก ก็ปัดดอกนะครับ หมอนทองก็ปัดดอกด้วย ดอกมูซันคิง ปัดดอกด้วยชะนี มูซันคิงก็ปัดดอกด้วยหมอนทอง จะเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพที่ดีมาก
ใช่ครับ
นะครับ ในการเก็บเกี่ยวก็ชัดเจน หมอนทองก็ปัดดอกด้วยมูซังคิงก็รสชาติจะดีนะครับส่วนถ้าเป็นมูซังคิงเองไปปัดดอกด้วยหมอนทองก็เมล็ดที่โผล่ก็จะรีบลงได้น้ำหนัก
ครับ
และเก็บเกี่ยวได้ก่อนกำหนด
ครับ
เป็น1อาทิตย์
ครับนี่เป็นทุเรียนที่มีคุณภาพ
นะครับ ได้เก็บทุเรียนที่เขาแล้วเป็นตลาดที่ตลาดต้องการ
นะครับที่เกิดจากผลิตภัณฑ์ ใช่ครับเกิดจากการผลิตภัณฑ์ของเม็กซิโกเรานะพี่นะ
นะครับ ครับแล้วผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้ก็ฉีดไปทุก7วันถึง10วันก็คือฉีด
ครับ
M2 แซงคิวชัว
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าอยากให้ติดดีอีกนิดหนึ่งใช้น้ำทิพย์เข้ามา
ครับผม
แล้วที่สำคัญเนี่ยครับ
และ
จะเรื่องของเชื้อราเนี่ยเราก็ใช้ฟังกี้ของแม็กซาโก้
ครับ ครับผม
ผสมเข้าไป
ถ้าพูดถึงในส่วนของฮอร์โมนแต่ละตัวที่พี่กล่าวถึงนะครับในส่วนของแซงคิว
ครับ
ชัวชัว M2 น้ำทิพย์เนี่ยนะครับ
ครับ
ผมสัมผัสกับเกษตรกรหลายๆท่านเขามักจะสอบถามครับว่าของเม็กซิโกเราเนี่ย ไปทำหน้าที่ในส่วนของ ทำให้ทุเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จหรือว่าได้คุณภาพเนี่ย ทำยังไงครับพี่
คือมันก็เป็นฮอร์โมนปกตินี่แหละครับแต่ว่าการคำว่าฮอร์โมนปกติ ถ้าจะเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงนะครับบอกตรงๆว่าจะต้องมีตัวซ่อนอยู่ ตัวซ่อนคือตัวเติ
อืมคือตัวสำคัญเลยนะครับ
มที่สำคัญนะครับให้กับฮอร์โมนตัวนั้นๆแต่ถ้าเป็นฮอร์โมนปกติขึ้นทะเบียนปกติ
ครับ
อิทธิพลในการติดดอกออกผลเนี่ยยังไม่พอ
โอ้นี่สำคัญจริงครับครับ
นะครับมันเป็น trick และเทคนิค
ครับผม
ของแต่ละบริษัทซึ่งเป็นความลับ
ใช่ครับ
ของเราก็มีความลับของเรา
ครับ
ถามว่าขึ้นทะเบียนถูกต้องไหมถูกต้อง
อืม
แต่เติมอะไรเข้าไปบางทีก็ไม่ต้องบอกหรอก
ครับ
นะครับเป็นการแถมให้เกษตรกร
ครับผม
แล้วก็มีประโยชน์ให้เกษตรกร
ครับ
ซึ่งมันเป็นการเพิ่มต้นทุน
ครับ
ก็จริงแต่ว่าเกษตรกรใช้แล้วได้ผล
ครับ
คนที่ใช้ของแม็กซาโก้กลับมาส่วนใหญ่จะยกนิ้วให้
ใช่ครับ
ว่าทำไมของแม็กซาโก้มันไม่เหมือนบริษัทอื่นทำไมมันเขียวเร็วจังเลย
ใช่ครับ
ทำไมใบมันใหญ่จังเลยทำไมใบมันแก่เร็วทำไมใบมันหนาแม้กระทั่งช่วงแตก
ครับ
เป็นหางแย้ไหมของทุเรียนเนี่ย
อืม
หางแย้ยังไม่อยากจะไหม้เลยครับยังเขียวอยู่นั่นแหละจะหลุดก็หลุดไปเลย
ใช่ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็ลูกขยายไวมาก
ครับ
นะครับขยายไวก็คือใช้ชัวร์ๆนะครับแล้วก็ถ้าทำให้ท่อน้ำท่ออาหารดีก็ต้องใช้น้ำทิพย์
ครับผม อืม
M2 นะครับ
ครับผม
ติดหนึบไม่มีหลุด
อืมครับ
เพราะฉีดแล้วติดเลยแล้วก็ตัวที่ชัวร์ๆจะทำให้ ก้านดอกใหญ่
ครับ
เมื่อก้านดอกใหญ่เนี่ยเขาจะรับอาหารได้มาก
ได้มากขึ้นครับ
เพราะท่อน้ำท่ออาหารใหญ่เมื่อท่อน้ำท่ออาหารใหญ่ต้องทำให้ท่อน้ำท่ออาหารแข็งแรงโดยใช้ M2
ครับ
น้ำทิพย์จะทำให้ติดดี
ครับ
นะครับทำให้ติดดีลูกสมบูรณ์นี่คือน้ำทิพย์นะครับทำให้ท่อน้ำท่ออาหารแข็งแรง
ครับ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยในส่วนของภาคตะวันออกเนี่ยระยะการปรับเปลี่ยนหรือว่าสภาวะอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะ เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ
วันนี้ลมแรงมาก
ทั้งลมแรงทั้ง
บางทีก็
ร้อนจัดหนาวจัดฝนจัด
คือสาเหตุที่เขาแตกใบอ่อนเนี่ยด้วยเหตุผลข้อที่หนึ่งคือกลางคืนเนี่ย ความชื้นเขาเนี่ย
ครับ
80-90%
ครับผม
นะครับแต่กลางวันเนี่ยความชื้นเหลือ 30% นี่คือภาวะที่เปลี่ยนแปลงปกติกลางวันเนี่ยความชื้นเขาจะอยู่ที่ประมาณ 40-50% ช่วงเย็นๆหน่อยก็จะกลายเป็นสัก 60% แต่พอกลางคืนเนี่ยมันกลายเป็น
อืม ครับผม
90% เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะแตกใบอ่อนมันมีสูง
ครับ ครับ
พอกลางวันเห็นว่า น้ำน้อย ดอกจะฝ่อก็เลยอัดน้ำแต่พอกลางคืนน้ำมันเยอะน้ำจากน้ำค้างก็ดีน้ำจากความชื้นสัมผัสก็ดี
อืม ใช่ครับ
มันเยอะมันก็เลยเป็นใบอ่อน
ครับ ครับ
นะครับแต่คนที่ใช้แม็กวันก็ดีใช้ M2 ชัวร์ๆส่วนใหญ่ก็จะออกมาปกติ
ใช่ครับ
ก็จะ มีหลายๆอันที่ไม่ได้ใช้ก็เกิดปัญหา
ครับผม
สำหรับลูกค้าแม็กซาโก้เองผมไม่ห่วง
ครับผม
ห่วงที่คนที่ไม่เคยใช้
ครับผม
อันนี้ก็จะมีปัญหาครับ
ครับผมคราวนี้มีปัญหาคือว่าเกษตรกรหลายๆท่านเนี่ยพอมีปัญหา มีความชื้นสูงในกลางคืนใช่ไหมครับกลางวันความชื้นต่ำเนี่ยแล้วปรากฏว่ามีสภาวะการแตกใบอ่อน
ครับ
เนี่ยครับตรงนี้ครับหลายๆคนบอกว่าแม็กซาโก้เรามียาดีพี่นะครับเป็นยาดีที่ช่วยในเรื่องของการยับยั้งใบอ่อน
ครับ
นะครับ
คืออันดับแรกเนี่ยเราต้องควบคุมระบบน้ำก่อน เมื่อคุมระบบน้ำไม่ได้เนี่ยมันแตกใบอ่อนเราก็ต้องใช้แม็กบลูนะครับแม็กบลูของแม็กซาโก้เราเองเนี่ยเราก็จะทำให้ใบที่มันออกมาแล้วมันแก่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเมื่อแก่เลยแต่ว่าใบที่แก่ขยับได้ขยับปุ๊บแก่ขยับปุ๊บแก่แต่ว่าขยับปุ๊บเป็นใบเพสลาดไม่ใช่
ครับ ครับ ครับ
มันก็เป็นใบเพสลาดนั่นแหละแต่ว่ามันเขียวเลย
แต่เป็นใบแก่ ใช่ครับ
พอมันเขียวปั๊บเนี่ยมันเขาจะแยกไม่แย่งอาหารจากกิ่งมา
ครับ
เพราะฉะนั้นดอกก็จะไม่ร่วง ถ้าเป็นลูกแตกใบอ่อนลูกก็ร่วง
อืม ครับผมอันนี้เป็น
ถ้าเป็นดอกแตกใบอ่อนมาดอกก็ร่วง
ครับ
นะครับแต่ถ้าใช้ยาของแม็กซาโก้ใช้แบ็กบลูเบรกตอนนี้แบ็กบลูขายดีมาก
อันนี้เป็นเคล็ดลับเลย ครับ โอ้ใครดีครับ
โดยเฉพาะร้านบ้านเกษตร
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็แจ้งนิดนึงนะครับราคาแบ็กบลูราคาประมาณ600กว่าบาทนะครับ500กว่าบาทไม่มี
ครับใช่ครับ
บางคนมาหา500กว่าบาทไม่มีเพราะว่าของมันขยับราคาไปแล้ว
ครับต้นทุนเพิ่ม
ต้นทุนมันเพิ่มแต่ว่าถ้าเราใช้ก็ไม่กี่ขวดหรอกครับในสวน
ต้นเพิ่มนะครับ ครับ
แต่ก็ทำให้ผลผลิตของเราเนี่ย ไม่ร่วงหล่น
ครับ
มันก็รักษา ไม่ให้ลูกหล่นไม่ให้ดอกร่วงมันก็ทำให้ผลผลิตของเรายังคงที่แต่ถ้าเราไม่ใช้เลยเนี่ยลูกร่วง
ใช่ครับ ครับ
ลูกทุเรียนร่วง1ลูกก็คือ500บาท
ใช่ครับ
ลูกหนึ่งก็100กว่าบาท
ครับ
100กว่าบาทต่อกิโลนะ
ครับผม
ลูกหนึ่งก็หนัก3กิโลก็คูณกันไป 400-500 บาทละ
ครับ แล้วนอกจาก ลูกร่วงแล้วเนี่ยเรามีวิธีการยับยั้งให้ดอกร่วงลูกร่วงนอกเหนือจากการใช้แม็กบุยไหมครับพี่
ก็มันก็มีเทคนิคอีกมากมายนะครับเช่นหลังจากที่เรารักษา ดอกไว้ได้แล้วรักษาลูกไว้ได้แล้วรักษาใบได้แล้ว เราก็ต้องทำให้เข้าเนื้อ เราก็มีปุ๋ยของเรานะครับที่จะทำให้เนื้อเหลืองเนื้อสวยอันนั้นเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ ครับ อ๋อครับ
แล้วก็จะทำไงให้เก็บ เกี่ยวได้ก่อนชาวบ้านเขาพอเซ็นแป้งมาทำยังไงมันจะมาก่อนเขาสักอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ครับ
ราคาก็ผิดกันเยอะแล้ว
ใช่ครับมาก่อนเขาหรือว่าหลังก่อนเขาเนี่ยราคาดีทีเดียว
นะครับ พอถึงเวลาช่วงที่มัน
นะครับ
จะต้องเก็บเกี่ยวเป็นช่วง high season ทุกคนต้องเก็บเกี่ยวถ้าไม่เก็บเกี่ยวทุเรียนร่วง
ครับ
เราก็มีวิธียืด
ให้เก็บช้าไปหน่อย
ซึ่ง มันมีอยู่ใน EP ก่อนหน้านี้ที่เราทำไปนะครับแล้วก็วิธีการเก็บก่อนทำยังไง
ใช่ครับครับ
ที่จะให้เปอร์เซ็นต์แป้ง 75-80% มันก็มีวิธีนะครับ
อืม ครับ
ส่วนใหญ่ก็ เอายาแม็กซาโก้ผสมกับยาบริษัทอื่น
โอ้ครับ
เวลาไปร้านค้า <laughs> ก็ที่ถ้าใช้ของแม็กซาโก้เพียวๆก็จะแก้ปัญหาได้ดี
เจอ อันนี้จะเจอบ่อยครับพี่เจอบ่อย
ก็พยายามนะครับก็
ครับ
เอาใช้ตามสูตรที่เราแนะนำไปนะครับ
ครับ
ถ้าร้านค้าแนะนำตัวนู้นตัวนี้ดีก็ลองใช้ดูแต่ว่าถ้าใช้ไม่เป็นผลแล้วก็มาใช้อย่างที่เราแนะนำไป
ใช่ครับ
ก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับท่านเองนะครับ
ใช่ครับ
เราก็พยายามทำสิ่งที่ให้มี ประโยชน์ให้เกษตรกร ให้ตอบโจทย์เกษตรกรให้ได้ถ้าตอบโจทย์เกษตรกรไม่ได้เราก็ขายไม่ได้มันเป็นเรื่องของการค้าด้วย
ครับผม
ถ้าเราขายได้เราก็มีเงินมีทองมาตั้งทำ YouTube กันต่อ
ใช่ครับ
ถ้าเราขายไม่ได้เราก็จะเหนื่อย นะครับเพราะฉะนั้นของที่เราขายไปต้องอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับพื้นฐาน
ครับผม
ของวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่มโนศาสตร์คิดไปเองคิดเองทำเองไม่ใช่ครับมันพิสูจน์ด้วยตัวมันเองภายในระยะเวลาแค่ 1-2 วัน
ครับ
นะครับมันไม่ใช่เรื่องเป็นไสยศาสตร์
ครับ
นะครับอันนี้ก็ฝาก ด้วยนะครับว่า เกษตร เรื่องของทุเรียนเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์เราก็ต้องพิสูจน์ด้วยหลักและความเป็นจริง เดี๋ยวนะครับเติมนิดนึง
ครับผม
ใช้ M2 ใช้ชัวชัวใช้แซงคิวน้ำทิพย์3 ตัวแล้วก็เชื้อราก็คือฟังกี้
ครับผม ครับผม
ฉีดทุก7วันแล้วทุเรียนท่านจะสวยงามแบบใครเห็นก็ต้องอิจฉา
ครับ ครับผม
วันนี้ อำล่ำอำลากันไปก่อน
ครับผม
งวดหน้าเราจะมาอธิบายกันเพิ่มเติม
ครับผม
นะครับเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากพวกเราครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ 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 ครับสวัสดีนะครับ